ก็ดูข้าวโพดเราวันนี้นะครับ นี่นะครับ ฝักกำลังกินพอดีครับเนี่ย นี่ครับ มีแต่ฝักใหญ่ๆครับ นี่ โอ้โหเผลอแป๊บเดียวจะแห้งแล้วนะครับวันนี้ เอ่อมีคนมาสั่งตัดเยอะเลยดูนะครับ ดูฝักข้าวโพดกับมือผมนะครับ ดูนะครับ ข้าวโพดอลังการงานสร้างนะครับ นี่ท่วมหัวผมนะครับ เนี่ย สุดมือผมเลย ผมก็คิดว่าข้าวโพดมันทำไมต้นสูงอย่างนี่นะครับ ดูอู้นี่ครับข้าวโพด ดูฝักนี้ครับ สุดมือเอื้อมผมเลยครับ ดูฝัก โอ้โห ดูข้าวโพดเรานะครับ นู่นนะครับ นี่นะครับ เหนียวม่วงแต้มนะครับ อร่อยมากๆนะครับ อลังการงานสร้างเลยนะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้หนึ่งหนึ่งงานนะรุ่นนี้ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูต้นข้าวโพดเราครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ข้าวเหนียวม่วงแต้มนะครับข้าวโพดเรา นี่นะครับ มันทำไมใหญ่จังครับนู่น สุดเลยครับดู ต้นข้าวโพดประมาณสักสองเมตรครึ่งได้ครับ นี่ครับ แต่ว่าฝักก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูฝักเขาไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับ นี่นะครับ ฝักไม่ใช่ธรรมดาเลย นี่นะครับโหดูครับ ดูครับ มีแต่ฝักทั้งนั้นนะครับ นี่ครับ ดูมือผม คิดว่า เดี๋ยวคงเก็บได้แล้วครับดูฝักข้าวโพด นี่นะครับ ดูนะครับ มีแต่ฝักข้าวโพดทั้งนั้นครับ เข้ามาในป่าข้าวโพดครับ นี่ โอ้โห ครับ ดูครับ ใครสนใจทักมานะครับ ครับสวัสดีครับผม